สถานีตำรวจภูธรป่าพยอม ประวัติ สถานีตำรวจภูธรป่าพยอม อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง เป็นหน่วยงานอยู่ในกองบังคับการตำรวจภูธรพัทลุง กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีพื้นที่รับผิดชอบ 4 ตำบล หมู่บ้าน คือ ตำบลป่าพยอมมี 7 หมู่บ้าน ตำบลบ้านพร้าวมี 10 หมู่บ้าน ตำบลเกาะเต่ามี 13 หมู่บ้าน ตำบลลานข่อยมี 9 หมู่บ้าน ทิศเหนือจดอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ทิศใต้จดอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ทิศตะวันตกจดอำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง โครงสร้างขององค์กร ผู้กำกับการ ด้านป้องกันปราบปราม งานอำนวยการ สารวัตรอำนวยการ รองสารวัตรธุรการ ผู้บังคับหมู่ งานปราบปราม สารวัตรป้องกันปราบปราม รองสารวัตรป้องกันปราบปราม ผู้บังคับหมู่ ด้านสืบสวน งานสืบสวน สารวัตรสืบสวน รองสารวัตรสืบสวน ผู้บังคับหมู่ ด้านสอบสวน งานสอบสวน สารวัตรสอบสวน รองสารวัตรสอบสวน ผู้บังคับหมู่ ผังขององค์กรสภ.ป่าพยอม จังหวัดพัทลุง พันตำรวจเอกภูริมพันธ์ สอนสัง ผู้กำกับการสภ.ป่าพยอม พันตำรวจโทหญิงสุทิพย์ นวลจันทร์ สารวัตรอำนวยการ ดาบตำรวจหญิงสมผล ตองชู ผู้บังคับหมู่ธุรการ ดาบตำรวจหญิงพัสชา ฤทธาภิรมย์ ผู้บังคับหมู่ป ดาบตำรวจชูชาติ เพชรน้อย ผู้บังคับหมู่ป ดาบตำรวจวินิต เปียตี ผู้บังคับหมู่ป ดาบตำรวจกฤษณลักษณ์ วิสุทยรัตน์ ผู้บังคับหมู่ป ดาบตำรวจชำนาญ รักหนู ผู้บังคับหมู่ป หน่วยงานมีหน้าที่อะไร 1. งานป้องกันปราบปรามมีหน้าที่เกี่ยวกับการวางแผน อำนวยการ สั่งการ ควบคุม กำกับ ดูแล ตรวจสอบ ติดตาม และประเมินผล ตลอดจนปฏิบัติงานในด้านการป้องกันอาชญากรรมและการรักษาความสงบเรียบร้อย 2. งานสืบสวนปราบปราม มีหน้าที่เกี่ยวกับการวางแผน อำนวยการ สั่งการ ควบคุม กำกับ ดูแล ตรวจสอบติดตามและประเมินผล ตลอดจนปฏิบัติงานในด้านการสืบสวนปราบปรามอาชญากรรม การกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญาทุกฉบับ 3. พนักงานสอบสวน มีหน้าที่เกี่ยวกับการวางแผน สั่งการ ควบคุม กำกับ ดูแล ตรวจสอบติดตามและประเมินผลด้านการสืบสวนสอบสวนคดีอาญา การมีความเห็น การให้ความเห็นชอบ หรือการเห็นแย้งในคดีอาญา การอุทธรณ์ ฎีกา หรือการขอให้พิจารณาคดีใหม่ 4. งานจราจร มีหน้าที่เกี่ยวกับการวางแผน อำนวยการ สั่งการ ควบคุม กำกับ ดูแล ตรวจสอบและประเมินผลงานด้านการควบคุมจราจร จัดการและบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับจราจร งานจราจรตามโครงการพระราชดำริ รวมทั้งงานที่มีลักษณะเกี่ยวข้อง นักศึกษาฝึกงานในตำแหน่ง ฝ่ายธุรการ ฝ่ายอำนวยการ ลักษณะงานที่ปฏิบัติ ช่วยงานธุรการ คีย์ข้อมูลต่างๆ ถ่ายเอกสาร บันทึกใบสั่ง ออกเลขหนังสือ หัวหน้าควบคุมการฝึกงานในสถานประกอบการครั้งนี้คือ พันตำรวจโทหญิงสุทิพย์ นวลจันทร์ สารวัตรอำนวยการ
สวัสดีค่ะ พันตำรวจโทหญิงสุทิพย์นวลจันทร์ ตำแหน่งสารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูธรป่าพยอมค่ะ ตามที่นางสาวอรชพร ดำลม นักศึกษา สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงได้มาฝึกงานที่สถานีตำรวจภูธรป่าพยอม ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2563 ถึงตุลาคม 2563 รวมระยะเวลาประมาณ 4 เดือนนะคะ ก็ได้มอบหมายนะคะโดยท่าน พันตำรวจเอกภูรินทร์พันธ์สอนสั่ง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรป่าพยอม มอบหมายให้กับนักศึกษาฝึกงานนะคะ ลงแผนก นะคะฝึกงานในสายงานอำนวยการสถานีตำรวจภูธรป่าพยอมค่ะ ในฐานะที่ เป็นหัวหน้าสายงานอำนวยการนะคะก็ได้มอบหมายให้ นางสาวอรชพร ดำลมนะคะช่วยในงานธุรการนะคะ เป็นการรับส่ง หนังสือนะคะแล้วก็ดำเนินการ เรื่องหนังสือนะคะ และอาจจะมีงานที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างเช่นว่า มอบหมายให้เป็นเรื่องๆไปนะคะ <laughs> อย่างเช่น ดำเนินการจัดทำหนังสือโต้ตอบนะคะโต้ตอบภายนอกโดยมีแบบฟอร์มให้นะคะแบบฟอร์มให้แล้วก็ แนะนำนะคะแนะนำวิธี ดำเนินการให้นะคะ ในส่วนของเจ้าตัวนะคะเขาก็ รับนะคะรับคำสั่งสามารถปฏิบัติงานได้ ค่อนข้างดีค่ะ ในส่วนของงานหนังสือนะคะแล้วก็มีความสามารถในการ พิมพ์นะคะพิมพ์เอกสารพิมพ์หนังสือนะคะ โดยใช้ คอมพิวเตอร์แล้วก็การค้นหานะคะการค้นหาข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะ ผ่านคอมพิวเตอร์ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ส่วนงานอื่นๆนะคะที่เกี่ยวกับ งานของสถานีตำรวจนะคะไม่ว่าจะเป็นงาน จิตอาสานะคะจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ หรือว่า งาน โครงการเดนะคะซึ่งเป็นงานของสถานีตำรวจในฐานะหัวหน้างานเนี่ยก็ได้นะคะได้มอบหมายให้น้องเขา ได้มอบหมายให้อรชพรเนี่ยค่ะร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ตั้งแต่กิจกรรมจิตอาสานะคะไม่ว่าที่ลานคอยนะคะที่สถานที่สายตรวจ ที่พักสายตรวจลานข่อยนะคะไปเก็บขยะหรือว่าร่วมกิจกรรมของทางอำเภอป่าพยอมนะคะในการ จิตอาสา ในช่วง4 เดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ได้ มอบหมาย <laughs> ให้น้องไปร่วมนะคะไปร่วมไปดูการสอนตามโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนหรือว่าโครงการเดนะคะก็ ที่โรงเรียน อนุบาลเรวดีศึกษาป่าพยอมนะคะแล้วก็โรงเรียนบ้านเนินทรายซึ่งเป็นโรงเรียน ในพื้นที่ รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรป่าพยอมนะคะแล้วก็งานอื่นๆนะคะ อย่างเช่นงาน จัดเลี้ยงงานเลี้ยงเกษียณข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุในปีงบประมาณ 63 นะคะก็ได้มีกิจกรรมนะคะที่ ตำรวจเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะซึ่งอรชพรเนี่ยก็ให้ความร่วมมือดีมากนะคะแล้วก็ น่าจะปรากฏในภาพถ่ายกิจกรรมที่น้องเขาได้บันทึกไว้แล้วก็ทำรายงานให้กับทาง วิทยาลัยเทคนิคพัทลุงนะคะ ถามว่า ในภาพรวมนะคะในภาพรวมการที่ทางวิทยาลัยเทคนิค พัทลุงนะคะได้ ส่ง นักศึกษา ฝึกงานนะคะถือว่าเป็นประสบการณ์ ในหลายรูปแบบนะคะที่เขาได้ศึกษาด้วยตัวเองนะคะแล้วได้ ประสบการณ์จริงนะคะเวลา งานของสถานีตำรวจภูธรป่าพยอมไม่ใช่เฉพาะงานข้างบนนะคะ เขาสามารถที่จะลงไปดูในงานบริการประชาชนนะคะตั้งแต่ ในส่วนที่ มีประชาชนมาแจ้งความร้องทุกข์มีการ มาที่สถานีตำรวจเพื่อมาติดต่อราชการต่างๆหรือแม้กระทั่ง งานที่เป็นหัวใจก็คือ กรณีมีคดีเกิดขึ้นนะคะก็จะได้เห็นขั้นตอนนะคะการปฏิบัติของข้าราชการตำรวจที่อยู่ในหน่วยเองนะคะส่วนในงานอำนวยการเนี่ยก็คือเขารู้แล้วว่าที่รับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยคืองานอะไรบ้างนะคะน้องเขาก็มีความตั้งใจนะคะ มีความตั้งใจในการที่จะเรียนรู้งานนะคะแล้วก็มีจิตอาสา การลาการขออนุญาตบอกทางต้นสังกัดทุกครั้งเลยค่ะไม่ได้ไปโดยพลการในภาพรวมก็ถือว่า ฝึกงานได้เป็นที่น่าประทับใจค่ะก็ในส่วนนี้ก็
ความประทับใจในการฝึกงานของนางสาวอรชพร ดำลม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรชพร ดำลม สิ่งที่ประทับใจในการฝึกงานคือ การได้รับการต้อนรับที่ดีจากพี่ๆสถานประกอบการ ได้รู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในการทำงานจริงๆ รู้เรื่องเอกสารทางราชการมากขึ้น และรู้ในส่วนของราชการที่ดี รู้จักการใช้เวลาบริหารเวลาและแก้ปัญหางานเฉพาะหน้า
สามารถติดต่อหน่วยงานได้ทางเบอร์โทร 074 673 974 เฟซบุ๊ก ตำรวจภูธรป่าพยอม